ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yutthapong Chanal นะครับผมพบกับผมแอดมินยุทธนะครับเจอกันเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้มาเล่าเรื่องทุเรียนนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้มีกระแสดราม่านิดหนึ่งนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านแล้วกันนะครับ สำหรับ ผู้บริโภคนะครับก็จะบอกว่าทุเรียนแพงนะครับสำหรับชาวสวนนะครับหรือพ่อค้าที่ทำสวนก็จะบอกว่าทุเรียนปีนี้ราคาถูกนะครับก็ ยืนกลางนะครับยุทธพงศ์วันนี้จะรายงานแล้วก็จะพูดคุยนะครับทั้ง ชาวสวนแล้วก็ทั้ง ผู้บริโภคเลยนะครับผมยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหรืออยากจะสอบถามข้อมูลอะไรนะครับผมพอ จะตอบได้ผมก็จะมาตอบนะครับ ทุเรียนช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าทุเรียนราคาพุ่งนะครับ ส่งออกจีนนะครับโต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับพ่อค้าแย่งกันซื้อขายออกออนไลน์นะครับแย่งกันเลยนะครับก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับใคร หัวไวใครคิดไวอะไรพวกนี้ก็จะไปได้ไวกว่านะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับทุกท่านนะครับยุทธพงศ์ก็นำมาอัปเดตนำมาเสนอนะครับสำหรับเมืองไทยนะครับเมืองไทยที่ตลาดอตกนะครับผมตอนนี้ทุเรียนขายปลีกนะครับหรือว่าเนื้อล้วนอะไรพวกนี้นะครับ ขีดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หมอนทองขีดละหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับโอ้โหหนักเลยทีเดียวนะครับ อ่าสำหรับใครที่ทุนน้อยก็ต้องรอคอยกันต่อไปนะครับสำหรับใครทุนหนาก็ได้เลยครับก้านยาวนะครับขีดละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่เนื้อล้วนนะครับท่านผู้ชมครับนะครับที่ตลาดอตกนะครับ อ่าก็อย่างที่ว่านะครับตอนนี้มันก็แพงนะครับเป็นช่วงต้นของฤดูกาลนะครับก็อดใจรอนะครับ สำหรับใครที่ สอบถามเข้ามานะครับเดี๋ยวยุทธพงศ์จะอัปเดตให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยนะครับ ตลาดเนินสูงนะครับตลาด ทุเรียนเนี่ยเดี๋ยวยุทธพงศ์จะอัปเดตให้นะครับฝากทุกท่าน กดติดตามทิ้งไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมอัปเดตให้แน่นอนนะครับ เกี่ยวกับทุเรียนนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุเรียนแพงนะครับหลายคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาหา หายุทธพงศ์นะครับว่าแพงนะครับก็เรื่องธรรมชาติครับทุเรียน กว่าจะปลูกก็ยากเหมือนกันนะครับก็เห็นใจทั้ง ทั้งสองท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ครับขอให้ได้กินทุเรียนอร่อยๆนะครับโชคดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ